เชิญครับเชิญครับ มาเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็โอเครับทราบข้อมูลแล้วนะครับก็มาปรับในสภาวะที่อยากจะให้ทางด้านผู้บังคับบัญชาในส่วนของท่านผู้กำกับก็ตามท่านรองปรองสอบตามนะครับ อันนี้ก็นำเรียนให้ทราบก่อนว่าความเข้าใจเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วนะครับทุกคนควรอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่บ้างนะครับในเรื่องของ การดำเนินการตามที่ภาพสื่อปรากฏไปเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เลยมีการเรียกเป็นเรื่องปกติ ในหมวดการฝึกการยุทธอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ห่วงเวลาด้วยมันเป็นเรื่องของวันสึกว่าที่จะต้องไปละหมาดก็เลยมันน่าจะเลือกวันอื่นพอสมควร นะครับแต่ก็ยังอยู่ในหน่วยเดียวกันนะครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา เชื่อว่าอยู่กันได้นะครับแล้วก็จะดำเนินชีวิตไปได้นะครับไม่เสียอะไร ก็ต้องขออนุญาตเรียน พี่น้องนะครับผ่านสื่อมวลชนนะครับ ภาพที่ปรากฏในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักหรือว่าสื่อโซเชียลก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เคารพจริงนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ที่ผ่านมานะครับก็ สาเหตุของเรื่องเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ จากเรื่องของงานในหน้าที่นะครับในระดับหนึ่งแหละที่ขึ้นมาประสานงาน หรือขึ้นมาตามเอกสารต่างๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่เจอประกอบกับบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารที่จะต้องแบบยังไงอะ นำไปเข้าในสำนวนหรือว่าต้องรีบนำเสนอสรุปสำนวนนะครับประกอบกับบางเรื่องบางส่วนของบางมุมของงานเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อห่วงใยข้อกังวลใจในเรื่องของงานบริการพี่น้องประชาชนนะครับเจ้าตัวเนี่ยคือผู้หมวดชวันวิทย์เนี่ยก็อาจจะไอชาญวิทย์เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มันกลัวจะกระทบต่อนะครับเรื่องระบบการบริการประชาชนนะครับก็เลยมีการสั่งทำโทษสั่งอะไรต่างกันที่ภาพข่าวนะฮะที่มีถอดเสื้อกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เกิดมีเป็นคล้ายๆแผลผิวไหม้ผิวหนังไหม้อะไรเงี้ยนะครับก็ตรงเนี้ยนะครับวันนี้ผมมาก็มาสดับตับฟังกับน้องๆทั้งหมด14คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานคดีไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่คดีก็ตามเจ้าที่ประจำวันพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรต่างๆก็มาพูดคุยกันอะไรกันนะครับแล้วก็ได้ดูในเรื่องของผิวหนังอะไรต่างๆแล้วก็มีส่วนหนึ่งฮะที่คล้ายๆกับเป็นตุ่มน้ำนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะช่วงของแดดร้อนต่างๆก็เป็นได้นี่ก็ได้เรียนถามพูดคุยปรับความเข้าใจกันและก็ให้คำแนะนำไปแล้วว่า ภาพของการถอดเสื้อการฝึกเนี่ยถ้าเป็นในรั้วโรงเรียนหรือหลักสูตรการรบหรือหลักสูตรการฝึกต่างๆเรื่องปกติฮะเป็นเรื่องปกติที่จะเป็นลักษณะของการฝึกอย่างนี้แต่ว่า ตรงนี้เอามาใช้ในส่วนที่อาจจะผิดสถานที่นั่นคือส่วนหนึ่ง แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นครูฝึก นะครับ แล้วก็คิดว่าให้จะเอามาสร้างวินัยอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็ต้องว่าอาจจะผิดที่ผิดพ่วงไปนิดนึงนะครับ ก็ได้เรียกมาให้แนวคิดแล้วว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องขอให้เลือกใช้ในที่ที่พอดีพอควรกันอะไรกัน แล้วก็เหมาะกับเวลาช่วงนี้มันเป็นเรื่องของแดดร้อนจัดด้วยนะฮะมันไอเรื่องของ heat stroke อะไรต่างๆเนี่ยก็เข้าใจน้องๆกันไป ก็ได้นำเรียนทางด้านผู้กำกับแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องการดูแลรักษาอะไรต่างๆนะครับฟื้นฟูกันเลยกันนะครับ แล้วก็มาปรับความรู้สึกกันก็ทุกคนรับได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องอย่างที่บอกแหละครับว่าต้องทำให้มันพอเหมาะพอควรพอสมควรกัน ในส่วนคนที่ผิดก็ต้องมาไปตามคนที่ผิด ในส่วนคนไม่ผิดก็ต้องโอเคนะครับเขาก็ไม่ควรที่ต้องได้รับการฝึก ถ้าจะเป็นการฝึกก็ต้องเป็นการฝึกในภาวะของประจำสัปดาห์เสริมสร้างวินัยปกติทั่วไปอะไรอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้เข้าใจกันแล้วนะครับ ดีกันอะไรกันนะครับ มีความรู้สึกว่าทำงานอยู่ร่วมกันนะครับ แต่อาจจะแบบขยับสายกันนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านผู้หมวดก็ จะดูกันว่าให้ในจุดที่เหมาะสมนะครับ และก็ไม่ได้จบแค่นี้นะฮะอีก1 เดือนจะมาตามดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นยังไง เนื่องจากว่า ลูกๆเราอยู่กันนะครับ คนเกือบ300 คนนะฮะบางทีบางครั้งเนี่ยการที่จะสอดส่ายดูแลให้เต็มที่ได้ทีมันก็อาจจะหลุดไปอะไรไป ก็จะพยายามให้ผู้บังคับได้ดูแลกันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ